จี้เส้นคอนเสิร์ตฮาวันละแก๊ก
คำเตือน คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพเนื้อหาและความฮาไม่เหมาะสำหรับคนเส้นตื้น รับประกันความฮาของแท้จากจี้เส้นคอนเสิร์ต อ๋อ เด็กๆที่อายุต่ำกว่า สิบห้า ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะจ๊ะ
สวัสดีครับ ผมอีทเสริมเวชช่วงยรรยงครับ วันนี้ผมนำเอาจี้เส้นคอนเสิร์ตฮาวันละแก๊กมาฝากคุณเป็นของคณะโย่งเชิญยิ้ม ชื่อว่าฮาสุดโด่งโย่งเชิญยิ้มชุดที่แปดเราไปดูกันได้เลย
ทีมงานโย่งเชิญยิ้มท่านผู้เกียรติครับนี่คือความพร้อมของพวกเราท่านผู้เกียรติอาจจะเห็นแล้วนี่คือความเตรียมพร้อมนะฮะ
ครับ
ดีแม่งไม่ลากเสือขึ้นมาด้วยนะเฮ้ยเวนแท้ๆเลย <laughs> เออน่ารักดีลูกเขานะชูเอ้ย
เออ
แน่จำมั่มไปไหมเออ
น่ารักดีเอ๊ะทำไงจะมีลูกน่ารักอย่างนี้บ้างวะเนี่ย
อืม เอาเมียก็มาฝากพ่อเด็กก็ได้ให้
เอ้า
สามเดือนได้เชื่อ
ไม่เล่นเสียของงั้นเรา
เออเอาไปเถอะของใช้แล้ว คิดอะไรมา
แต่ดีเห็นเด็กนี่เล็กๆนี่นึกถึงหลานชาย
ทำไม
เอาลูกของพี่ชายไง
เออ
ไปโรงเรียนเสร็จแล้วกลับมาพ่อมันถาม
อืม ว่าไง
เอ๊ะลูกวันนี้ไปโรงเรียนได้อะไรกลับมาบ้าง
เออนั่นสิ
ตอบดีฮะ
ว่าไง
ได้ดินสอมาแท่งเดียวพ่อจะเอายางลบกับไม้บรรทัดเพื่อนไม่เผลอ
ขี้สโมยลูกชายผมนี่อายุสิบสามเออ
ไปไง
เออไม่น่าเชื่อลูกตลกก็ฉลาดเป็นเหมือนกันนะ
เออ
เคยถามบอกไอ้หนูถ้าเกิดปรากฏการณ์ระหว่างพระอาทิตย์พระจันทร์โลกมาอยู่ในแนวเดียวกันนี่คือเรียกอะไรลูกลูกตอบน่าชื่นใจ
ตอบว่าไง
บอกสนุกพ่อเป็นไง
ดีกลับไปนี่แกซื้อไม้คิวให้มันได้แล้ว
ลูกสาวอายุแปดขวบ
เหรอ
ครูก็ให้การบ้านบอกให้นักเรียนเขียนสิ่งที่มีชีวิตมาสองอย่าง
อืม
ลูกฉันตอบไปช้างม้า
อืม ก็ถูก
และสิ่งที่ไม่มีชีวิตมาสองอย่างบอกช้างตายม้าตายมันไอคิวมันดีมันติดพ่อมัน
ไม่ มันก็ถูกอะแต่มันถูกแบบเข้าใจผิดผิดถามจริงพี่ออสมีลูกกี่คน
ลูกสามคน
สามคนใช่ไหม
เออไอคนแรกคนแรกนี่ไอคนแรกนี่ลูกฉัน
อ่า
ไอคนสุดท้องนี่ลูกฉันแต่ไอคนกลางนี่ลูกติดเมียเออ
อืม เอ๊ะ
มีลูกสามคนฮะ
เนี่ย สงสัยมันจะติดตอนไปใต้หรือเปล่าฮะ
ไปหลายเดือน
ตกลงมีสามคนใช่ไหม
สามคน้
โอ ยดีแล้วพี่อย่าให้มีมากกว่านั้น
อืม ทำไม
กลับไปนี่นะพรุ่งนี้แกไปบอกเมียเลยเออให้ทำหมันซะไม่งั้นก็ตัดมดลูกทิ้งไปซะเลยอย่าให้มีอีก
เออ เฮ้ยมันรุนแรงขนาดนั้นเลย
เออถ้าเงินไม่พอบอกดิฉันช่วย
ทำไม
เออให้มันมีแค่สามคนเถอะอย่าให้มันออกมาอีกเลย
ทำไม
สงสารเด็กมัน
สงสารมันเรื่องอะไร
ก็ท่านออกมาหน้าตาเหมือนแกหมดนี่ไม่ไหวอ่ะ คนหาอะไรหน้าเหมือนเสือหลวงพ่อเปิ่น
สะแพทย์กูจะไอเขาเรียกแพทย์สะพัดหน้าแหลมคางยาวเว้ย แต่ดีแต่งตัวสดใสดี
ฮะไม่บุญชูไม่ใช่สดใส
ชอบ แต่ เอาเมื่อกี้มึงบอกสดใสไม่เหรอมึงเป็นคนบอกเองนะ
ให้สดชื่น
ไอ้ทะลึ่งนี่เออเวรแท้ๆเลยเมื่อตอนนี้คอนเสิร์ตอะไรกำลังดังอะไรโซอะไรโลโซ
อ่าโลโซ
เพลงอะไร ไม่ได้
รักคุณเท่าไหร่ก็อยากจะเห็นหน้าคุณไม่ได้คิดเท่าไหร่ก็อยากจะเห็นหน้าคุณไม่ได้ชอบคุณเท่าไหร่ก็อยากจะเห็นหน้าคุณอาลิจัง
เออ
วัตสังขารา อุปาทวยธรรมิโน
เฮ้ย มึงจะมัดตาสังไขละไอ้ชู เว้ย เวนแท้ๆเลย
แต่อยากฟังพวกอัศนีวสันต์อะไรเก่าๆเนี่ย
ชุดเก่าๆอัศนีใช่ไหม
อ่า
อัศนีเขาออกหน้าเวทีเขาจะ
อ่า
สวัสดีทุกๆคน
สวัสดีครับ
เป็นยังไง
เป็นอย่างเงี้ย
ไม่ได้ถามมึงถามคนดู เป็นยังไง เสียงก็ต้องยันยานสบายจะดีไหม
ไม่สบายกูจะมาเหรอ
เออ ไอเวนเอ้ย
<laughs> บอกแล้ว ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนโย่งเชิญยิ้มนะฮะส่วนคราวต่อไปจะเป็นของคณะอะไรคลิปไหนเราจะแก๊กมาฝากคุณ แก๊กนั้นหัวเราะกันทุกแก๊กแล้วครับทาง YouTube ช่องนี้ติดตามชมกันให้ได้ช่องนี้นะครับ จี้เส้นคอนเสิร์ตฮาวันละแก๊ก <laughs>